ZeP139 ปัญหาประดิษฐ์ขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าที่เวที World Economic Forum ณ เมืองดาวอส มีการสนทนาหนึ่งที่ตัดผ่านเสียงรบกวนทั้งหมด มันไม่ใช่เรื่องของตลาดและไม่ใช่เรื่องของการเมือง แต่มันคือเรื่องของขีดจำกัดและขีดจำกัดใดกันแน่ที่ตัดสินอนาคต อีลอน มัสก์อธิบายว่าทำไมปัญหาผลิตหุ่นยนต์และอวกาศจึงไม่ใช่เรื่องแยกจากกัน พวกมันคือระบบเดียวกันที่ถูกขับเคลื่อนด้วยข้อจำกัดเดียวกัน และหากคุณเข้าใจข้อจำกัดนั้น คุณจะเข้าใจว่าใครจะเร่งความเร็วต่อไป ฉาก 1 สัญญาณ อีลอน มัสก์เริ่มต้นด้วยกรอบความคิดที่ฟังดูเป็นปรัชญา แต่ทำงานเหมือนยุทธศาสตร์ เขากล่าวว่างานของเขาคือการเพิ่มความน่าเชื่อถือเป็นอารยธรรมจะมีอนาคตระยะยาวที่ดี เขาอธิบายว่าศัตรูเป็นสิ่งที่หายาก เปราะบาง และอาจมีเพียงหนึ่งเดียวในจักรวาล ชีวิตในกรอบความคิดของเขาไม่ได้รับการรับประกันว่าจะดำรงอยู่ต่อเนื่อง มันคือแสงเล็กๆ ที่สามารถดับลงได้อย่างง่ายดาย หากความต่อเนื่องไม่ถูกการันตี ความซับซ้อนจึงกลายเป็นสิ่งจำเป็น นั่นคือเหตุผลที่อวกาศปรากฏอย่างเงียบๆ ในความคิดของเขาไม่ใช่ในฐานะการเผชิญภัย แต่เป็นประกัน ดาวเคราะห์เพียงเดียวคือจุดล้มเหลวเดียวของชีวิตและสติรู้ตัว นี่คือเหตุผลที่ SpaceX ดำรงอยู่ในตรรกะของเขา ในฐานะความซับซ้อนไม่ใช่การแสดง จากจุดนั้นเขาเปลี่ยนไปพูดถึงหุ่นยนต์โดยไม่ได้ดราม่าหรือการขยายความเกินจริง หุ่นยนต์ไม่ใช่อุปสรรคเล่นสนุกในเรื่องนี้ พวกมันคือแรงงานที่ถูกผลิตขึ้น และแรงงานที่ผลิตได้ สามารถขยายตัวในแบบที่ประชากรมนุษย์ไม่สามารถทำได้ เขาบอกว่าเป็นนัยถึงอนาคตที่หุ่นยนต์มีจำนวนมากกว่ามนุษย์ ไม่ใช่ในฐานะนิยายวิทยาศาสตร์ แต่เป็นเรื่องของตัวเลข ความสมบูรณ์ในโมเดลนี้จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่องานที่จำเป็นถูกแยกออกจากความขาดแคลนของมนุษย์ หากงานต้องทำโดยคนก็จะมีเพียงบางคนเท่านั้นที่ทำได้ และระบบก็จะคงความแคบไว้โดยโครงสร้าง จากนั้นเขาตั้งคำถามที่อึดอัดขึ้นมาด้วยตัวเอง หากหุ่นยนต์ทำทุกอย่าง แล้วเป้าหมายของมนุษย์จะเป็นอะไรเมื่อความจำเป็นหายไป คำถามนั้นไม่ได้รับคำตอบ มันถูกปล่อยทิ้งไว้โดยตั้งใจ ฉาก 2 กลไก จากปรัชญาการสนทนาขึ้นไปสู่กลไกโดยตรง และกลไกนั้นเริ่มต้นที่พลังงาน ปัญญาประดิษฐ์ไม่ได้ติดขัดที่แนวคิด แต่มันติดขัดที่ไฟฟ้า โมเดล AI พัฒนาในเวลาของซอฟต์แวร์ที่ความก้าวหน้าทวีคูณในระดับเดือน ชิป AI พัฒนาในเวลาของอุตสาหกรรม ที่โรงงานสามารถขยายกำลังผลิตได้ เมื่อแบบถูกล็อกแล้ว แต่ไฟฟ้าพัฒนาในเวลาของวิศวกรรมโยธา ทุกกิกะวัตต์เพิ่มขึ้น ต้องใช้ที่ดิน ใบอนุญาต โครงข่าย และเวลาการก่อสร้างหลายปี ความไม่สอดคล้องนี้ทำให้พลังงานกลายเป็นคอขวดที่แท้จริง คุณสามารถปล่อยโค้ดทันทีและส่งชิปได้อย่างรวดเร็ว แต่คุณไม่สามารถเรียกใช้กิกะวัตต์ได้ตามต้องการ ดังนั้นความฉลาดจึงเร่งตัวแบบทวีคูณในขณะที่โครงสร้างพื้นฐานเคลื่อนที่ช้า นี่คือการเปลี่ยนดุลพลังงานที่ถูกอธิบายที่ดาวอส สหรัฐอเมริกาดำเนินการด้วยการใช้ไฟฟ้าเฉลี่ยประมาณ 500 กิกะวัตต์ ตัวเลขนั้นกำหนดเพดานของการประมวลผล หุ่นยนต์ และขนาดอุตสาหกรรม จีนกำลังดำเนินไปบนเส้นทางที่แตกต่าง จีนได้ติดตั้งกำลังการผลิตทางแสงอาทิตย์มากกว่า 1,000 กิกะวัตต์แล้วเพียงจากโซล่าอย่างเดียว และนี่ยังไม่รวมพลังงานนิวเคลียร์ เมื่อแปลงเป็นกำลังผลิตต่อเนื่อง โซล่าเพียงอย่างเดียวให้ไฟฟ้าประมาณ 200-250 กิกะวัตต์ตลอดเวลา จีนสร้างพลังงานนิวเคลียร์เพิ่มเติมประมาณ 100 กิกะวัตต์ เมื่อโซล่ามาก่อนและนิวเคลียร์ตามมา แพลตฟอร์มจะมีเสถียรภาพ เมื่อรวมทั้งหมดการผลิตไฟฟ้าของจีนมีขนาดประมาณ 2 เท่าของสหรัฐอเมริกา นี่ไม่ใช่เรื่องของการเมือง แต่มันคือขีดความสามารถ หากการใช้งาน AI ถูกจำกัดด้วยไฟฟ้า ขนาดพลังงานจะตัดสินขนาด AI หุ่นยนต์จะตามมาโดยอัตโนมัติ นี่คือเหตุผลที่การดูแลผู้สูงอายุจะกลายเป็นประตูด่านแรก สังคมสูงวัยขาดคนหนุ่มสาวเพียงพอในการดูแลผู้สูงอายุ ช่องว่างนั้นสามารถปิดได้ด้วยกลไกเท่านั้น หุ่นยนต์ดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่จุดหมายปลายทาง แต่มันคือหลักฐานการยอมรับ ฉาก 3. ผลลัพธ์ เมื่อกลไกชัดเจน ผลลัพธ์จะตามมาโดยไม่ต้องพึ่งอุดมการณ์ หากไฟฟ้าเป็นคอขวด การแข่งขัน AI ก็คือการแข่งขันด้านพลังงาน หุ่นยนต์เปลี่ยนความฉลาดให้กลายเป็นแรงงานในระดับมหาศาล ความอุดมสมบูรณ์แก้ปัญหาการอยู่รอด แต่ไม่แก้ปัญหาความหมาย การเมืองเปลี่ยนจากการจัดการความขาดแคลนไปสู่การจัดความเกี่ยวข้อง ระบบที่เคลื่อนที่เร็วกว่าจะเป็นผู้ที่กำหนดกติกา ที่ดาวอส อีลอน มัสก์ไม่ได้กล่าวสุนทรพจน์เชิงวิสัยทัศน์ เขาเสนอแผนที่ของข้อจำกัด พลังงานอยู่ต้นน้ำของความฉลาด ความฉลาดอยู่ต้นน้ำของแรงงาน ใครสร้างไฟฟ้าได้เร็วที่สุด คนนั้นจะสร้างอนาคตก่อน เขาปิดท้ายด้วยกฎง่ายๆหนึ่งข้อ เพื่อคุณภาพชีวิต การเป็นคนมองโลกในแง่ดีแม้จะผิดยังดีกว่าการเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายแม้จะถูกต้อง 胜兵先胜而后求战 โดยซุนจือปิ้งฝา และนี่คือ TheZirconShow กดไลค์กดแชร์ ถ้าวิดีโอนี้ถูกใจคุณ แล้วพบกันใหม่ครับ